แบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ สายพระสมเด็จนะครับ วันนี้มีพระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ เจ็ด ชั้นนะครับ สมเด็จยกช่อฟ้าปี สามสี่ นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะนะครับ แล้วองค์นี้ ตาปั๊มนะครับหมึกปั๊มชัดเจนนะครับนี่หลายๆองค์นี้จางหายหมดแล้วนะ คือองค์นี้ได้เดิมได้ชัดนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เราดู สวยนะนะครับ นี่ดูฐานนี้คมมากๆนะครับ ใครที่มี เกศไชโยประวัติศาสตร์ สามหนึ่ง แล้วยังไม่มียกช่อฟ้านะนะครับ องค์นี้ผมแบ่ง สองร้อยสี่สิบ นะครับ ราคารวมส่งนะ สองร้อยสี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ สวยๆเดิมๆไม่หักไม่ซ่อมนะนะครับ สายวัดเกศไชโยนะนะครับ ตกค่าพาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท สองร้อยสี่สิบ รวมส่งนะครับ แล้วดู หมึกปั๊มนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ลักษณะออกเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะนะครับแล้วพื้นด้านหลังเห็นรอยขัดเลยนะ นะครับ คือได้เดิมได้สวยได้สมบูรณ์นะครับ ก็หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้